ครับเกมการเล่นวันนี้ถือว่าค่อนข้างดีกว่าทุกๆวันที่ผ่านมาครับก็ทำสกอร์ได้ดีกว่า แล้วก็มีผิดพลาดน้อยกว่าครับ ก็ถือว่าพอใจในผลงานในวันนี้ครับ
ก็วันนี้ตี ทำเบอร์ดี้ค่อนข้างเยอะครับ แต่ก็มีโบกี้เยอะเหมือนกัน แต่ว่าโดยรวมแล้วก็สนุกมากครับวันนี้ แล้วก็ คือวันนี้เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมาก เพราะว่าทีมก็เข้าไปได้ลุ้น แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับได้ที่สี่ทีม แต่ว่า เราทำกันเต็มที่แล้ว แล้วก็ เปิดโอกาสให้ตัวเองให้ทีมเราค่อนข้างเยอะครับ ก็สนุกมากครับ
ครับของผมก็โดยรวมถือว่าพอใจครับเพราะว่า ก่อนแข่งรายการนี้ผมก็ตั้งเป้าว่าจะตี under สนามให้ได้ทุกวันครับ ก็สามวันที่ผ่านมาก็ under สนามแล้วก็มันก็ดีขึ้นทุกวันครับ ก็ถือว่าอยู่ในเป้าที่เราวางไว้ตั้งแต่แรกส่วนทีมครับก็มีโอกาสได้ลุ้น top สามในอาทิตย์นี้ครับ แต่ก็ก็ทำเต็มที่แล้ว แต่ว่าได้ที่สี่ก็ ถือว่าไม่เป็นไรครับ ก็ยังมีอีกสองแมตช์ให้เล่นครับ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับของผมได้ เล่นรายการนี้ก็ได้ออกกับ คนที่ เรียกว่าประสบความสำเร็จในรายการเมเจอร์ อย่างเช่นคาเมรอนสมิธดัสตินจอห์นสันหรือว่าฟิลมิคเกลสันพวกนี้ครับก็เราได้เรียนรู้อะไรจากเขาหลาย ๆ อย่างครับโดยเฉพาะลูกสั้นอะไรเงี้ยครับลูกข้างกรีนแล้วก็พยายามที่จะพัฒนาปรับปรุงตัวเองครับ ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ ครับที่มีแฟนๆกอล์ฟชาวไทยทุกคนมาเชียร์ที่นี่ครับ ก็คนเยอะมากๆก็รู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่เล่นในไทย
ก็แมตช์นี้ก็ ตื่นเต้นมากแล้วก็มีความสุขมากครับ ที่ได้เล่นต่อหน้าแฟนๆกอล์ฟ ชาวไทยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ แล้วก็แมตช์ อย่างเงี้ยก็คือไม่ไม่ไม่คิดเลยว่ามันจะมีโอกาสที่จะมาเปิดในไทย ซึ่ง เขาก็สามารถจัดการทำให้แมตช์นี้เกิดขึ้นได้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ Amazing มาก แล้วก็แล้วเขาจัดการแข่งขันได้ดีมากครับ แล้วก็ผู้ชมที่เข้ามาก็ nice พี่ๆน้องๆเขา เขาเรียกว่ามีมีท่าทางที่ enjoy มาก ที่ชมกอล์ฟเวลาเราเล่นกอล์ฟบางบางที่มันอาจจะแบบ ผู้คนบางทีเขาจะไม่ค่อยรู้แบบบางทีเดินเสียงดังอะไรเงี้ย แต่ว่า ผู้ชมที่มาที่ไทยอะครับ ซึ่ง nice ที่สุดแล้วครับ ก็ก็ประทับใจตรงนี้ค่อนข้างเยอะครับ
สนามถือว่าดีเลยครับ เพราะว่า เป็นสนามใหม่ด้วย แล้วก็เป็น condition ที่ดีมากๆ ผมว่าดีที่สุดในเอเชียเท่าที่ผมเคยเล่นมาแล้วครับ ก็ สนามก็แอบยาวครับ แต่ว่า condition ดีมากครับ
ก็สนามนี้ก็คือหญ้าข้างกรีนแฟร์เวย์กรีนนี่ทุกอย่างคือ perfect มากครับ ซึ่ง ซึ่งก็ประทับใจอีกที่ประเทศไทยสามารถ ทำสนามที่ดีแบบนี้ได้ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติด้วยครั้งนี้ที่ได้มาเล่นที่ Stone Hill ครับ ก็ประทับใจมากครับ
ครับผมครับก็อยากจะขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านครับที่สนับสนุนในการจัดการแข่งขันในรายการนี้ครับขอบคุณ ลิฟ กอล์ฟครับที่ มีมาจัดที่ประเทศไทยเปิดโอกาสให้ แฟนๆกอล์ฟชาวไทยมาดู รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ประสบการณ์ที่ดีสำหรับ น้องๆเยาวชนหรือว่าแฟนๆกอล์ฟทุกคนนะครับที่มาดูก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับที่ได้เล่นรายการนี้ครับ
ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ เพื่อนๆ แฟนๆที่มาเชียร์ค่อนข้างเยอะเลย อาทิตย์นี้ซึ่ง ซึ่งแบบรู้สึกว่าเป็นครอบครัว ครอบครัวค่อนข้างมาก แล้วก็รู้สึกขอบคุณสนาม Stone Hill ครับที่ บิวสนามได้ดีขนาดนี้ แล้วก็ขอบคุณ ลิฟ กอล์ฟ ครับที่มาจัดในเมืองไทย